สวัสดีค่ะ
อ้าว แยกที่เหรอเนี่ย
วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ
มา
วันนี้เราก็จะพาไปดูเครื่องบินที่อัปเดตใหม่ใน map update 16 กันเย่ๆนี่คือพี่ชาย อันนี้ก็คือเบสซี่ เบสพูดหน่อย
ไปเลย
สวัสดีครับ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเบสแวนเหรอ
แว้นเหรอ
เบสซิ่งเหรอเบสซิ่ง
มาก่อนนะพี่ไอ้
แว้นจริงเว้ย
เบสซิ่งว่ะ
เออ ไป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 ดีไปดี ไหนเครื่องบินไหนเครื่องบิน
นี่แบบ นี่ถึงแล้ว มีเตรียมบัตรด้วยนะพีฟ
ไม่มีบัตรอะเดี๋ยวเอาบัตรก่อน จะเอามาจากเครื่องมือใช่ไหม
ไม่ใช่เบ๊พูดผิด เตรียมบัตรด้วยนะอีฟ
ไม่ใช่ บัตรสีชมพูเป็น VIP เหรอ บัตรสีชมพูอะ
ใช่
นี่เตรียมบัตรด้วยพี่ไอเตรียมบัตรมาเลย
เตรียมบัตรตรงไหนอะบัตรตรงไหน
เตรียมบัตรไป
กดไอ้ตรงเครื่องมืออะที่เป็นรูปกระเป๋าอะ
เข้า ไว้เข้าเครื่องบินนะ สแกนกระเป๋า
เบสเดี๋ยว
กดตรงไหนนะอ๋อเครื่องมือเหรอ
ใช่ใช่เบสมานี่ดิ เอาบัตรไปใส่ตรงไหน
VIP เหรอ
เอา
มันต้องซื้อนี่
บัตรไปเอาไว้ทางข้างบนน่ะ
VIP อ่ะ
ไม่ใช่ เอาบัตรสีฟ้า
อีฟ
เอาบัตรสีฟ้า บัตรสีฟ้าบัตร
อันนี้มา
เอาไปไว้หน่อยนะ
เอาไว้ทำพวกสแกนไว้ข้างตรงที่จะไปเครื่องบินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาพี่ไปสแกนเอากระเป๋าไปสแกนก่อนได้ปะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวนี่ไป
ต้องเอากระเป๋าไปด้วยเหรอ
ใช่ไง
ใช่
เอาไปทำไมอ่ะ
ไปประเทศอเมริกาไง
อะไรนะ
เอาไปอเมริกา
ต่อไปประเทศอเมริกา
เอากระเป๋าวางยังไงอะ เอาไป
ไป
ไหนวะตอนนี้เอากระเป๋าอะไรก่อนนี่
กระเป๋าอะไรก็ได้กระเป๋านั้นก็ได้วางเลยวางเลย
นี่ไป
ไปเอา
ร้อย
อีไปแล้ว
ไปกันดีกว่า เฮ้ยโอ้โหเธอไม่รอฉันเลยอะโหไม่มีใครรอช่วยด้วย ไปไหนกันหมดแล้วล่ะ
เครื่องยังไม่มา
เครื่องยังไม่มา
รอแป๊บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหพี่ไอซิดวิ่งเร็วมาก
<laughs> ต่อยิบเลย
แล้ว ใคร ปูที่นอนไว้เนี่ย <laughs> เธอมานอนอย่างนี้ไม่ได้นะ ที่จะเอาบัตรตีเธอ
เดี๋ยวจะมือค่ะมือ
ตื่น เดี๋ยวนี้ <laughs> เธอดูตั๋วเครื่องบินด้วย นี่แล้วมันนอนไม่ได้นะจะไปเครื่องบินแล้วมันนอนไม่ได้
รอเครื่องบินมาค่อยตื่นไง
โอ้โหเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ไปก่อน <laughs> เอ้ยก็ไปเดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนไปเอากระเป๋าก่อน
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนเดี๋ยวไปด้วย
ไปไปไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อน
เอาทำไมอะกระเป๋าอะ
เอาไปไง
เอาไปขึ้นเครื่องบินน่ะนะ
มันจะเป็นอาชีพทำไมหยก
เออ เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไงกระเป๋าอะ
กดผิดกดผิด อาชีพเอาออกเอาออก กระเป๋าฉันยังไม่มาเลยเอาแล้วใครเอากระเป๋าฉันไปแล้วน่ะเฮ้ยเอามา <laughs> หยุดเดี๋ยว
อีทำไมเอา ไม่ก่อนไม่ขึ้นเข้ามา
นี่ไงกระเป๋า กระเป๋าพี่ไอ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาเบสโอเค
ไปไปไปเร็วขึ้นไปกัน
ไปเลย
แล้วทำไมกระเป๋าเธอเป็นสีชมพูอ่ะพี่ไอ้
เอาไม่รู้เหรอ
ไปไปไป
ไงเป็นสีแล้วกระเป๋าเป็นสีม่วงอะ
โอเค
มันไปทางเดินอย่างเงี้ย
เอ้าแล้วมานอนรอเครื่องบินฉันไม่เคยเห็นใครเขามานอนรอเครื่องบินเลย
ทำอย่างนี้ไม่ได้
ฮะ
กูจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ใครเขามานอนรอเครื่องบินกันเดี๋ยวเครื่องบินมาก็เขาไปกันหมดแล้วไม่ได้ไปไม่ตื่น
เอารอเครื่องบินมาไง
ไม่คืน
แล้วเมื่อไหร่
เดี๋ยวไม่รอนะ
รอเครื่องบินดิ นะมีคนเขามารอด้วยโอ้ยเขาใส่แมสด้วยแล้วต้องใส่แมสด้วยเบสใส่แมสกันนะ ใส่แมสกันใส่แมสกัน
เดี๋ยวเบสจะ
ใส่แมสด้วยไหนหาแมสก่อนหาแมสก่อนนี่นี่นี่โอ้ยแมสมันบังหน้าตาฉันอะ
ตัดได้อยู่ แม่สีดำเข้ากับแว่นเลย
โอ้ยมีคนเขามานอนรอ
ขับเครื่องบินหลับปะเนี่ย
เบสเมื่อไหร่เครื่องบินจะมา
ต้องรอเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะอี
โอ้โห
โอ้ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอเอามาทำอะไร
<laughs> ขอเปลี่ยนทรงผมรอแล้วกัน
ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
จะดีเหรอมันอัปเดตมานะอันเนี้ยมันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกจริงๆอ่ะไม่รู้อ่ะ
มันมีทรงผมรีไวด้วย
โอ้โหมีคนมานอนรอเหมือนกันน่ะ เบสมาสักทีเหอะขอร้อง ไปทำอะไรรอไหมทำอะไรรอสักอย่างอะ
ครึ่งชั่วโมงในเกมเหรอหรือว่าครึ่งชั่วโมงอะไร
ครึ่งชั่วโมงในเกมหรือครึ่งชั่วโมงชีวิตจริงเบส
ครึ่งชั่วโมงในเกมนั่นแหละ
โอ้โหจะดู
เอ้ยมันเกินนี่ไงมาแล้วเนี่ยใช่ปะ
นี่ไงเครื่องบินมาแล้ว
เอ
นี่ไปไปไปเย่ไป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 กันเถอะ
นี่เครื่องบิน
เรามาเครื่องบินแล้วนี่ไงเจอเบสแล้วพี่ไออยู่ไหนเนี่ยนี่ไงนี่ป่ะเอ้าทำไมพี่ไอกลายเป็นตัวเดิมอ่ะ
อะไรอยู่นี่
อ๋อนั่นไม่ใช่พี่ไอ
พี่ไอ้กบ
ฉันกระเป๋าเหลือง
อุ้ยแล้วต้องทำไงอ่ะบินเครื่องบินครั้งแรกว่ะ
อุ้ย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 ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะ
โซลา
เปิด
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าฮะฮะอยากไปแล้ว
อ้าว
อ้าวอะไรอ่ะ
มาโผล่ที่สนามบินเฉยเลย
เอ้า
อ๋อ
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเคโอเค
นี่ไป วันนี้จะไปประเทศอเมริกา
อย่าไปเหรอฉัน
ไหนอ่ะแล้วเมื่อไหร่เครื่องบินจะออกอ่ะ
แล้วมันจะออกเนี่ย
รอ ใจเย็นเฮ้ย
ช้าจังเลยโอ้โหเครื่องบินคนขับหลับปะเนี่ย
วางยังไงอะวางกระเป๋ายังไงอะนี่ไงวางแล้วฉันแย่งเธอวาง
ตานหลับ
จะวางก่อนฉัน
ใครมาขายบัว
นี่ไงแย่งก็ขโมยแม่งเลย
<laughs> อย่า กลับไปวางใหม่
อิวอยู่ไหน
เฮ้ย <laughs> อยู่นี่อยู่ข้างบนไอ้ที่วางกระเป๋าอะ อย่าแย่งดิเฮ้ยอย่าแย่งคนอื่นเอามา เขาขโมยกระเป๋าฉันน่ะเบสช่วยด้วยพี่ไอซ์ขโมยกระเป๋าเรา
อีฟอีฟเอาของเบสไป
thank you thank you อันนี้อ่ะหยิบเดี๋ยวหยิบยังไงวะ
เฮ้ยถึงเครื่องบินแล้วว่าเครื่องบินออกแล้วเดินทางว่ะ
แล้วเธอไปวางกระเป๋าอะไรตรงนั้นล่ะ
ทิ้งเลย
<laughs> เอ้ยอย่าเอากระเป๋าฉันไป เบสซื้อให้ฉัน <laughs> เอามานะ
ซื้อมาต้อง200,000
โอ้โหกระเป๋า
เอาไป นี่
เอ้ยแย่งเด็กเหรอฮะ
ยาวมายัดทุกซวบเลยไหม
เธออย่าแย่งคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ เออ
ถึงว่า
<coughs> เบสซื้อมากี่ใบเธอนี่แย่งหมดเลย
ซื้อมา10 ใบอ่ะ เอาไป
เบสอ้าย คนขับอยู่ไหนอะคนขับ
ครับ
โอ้โห
บาย
มีคนมาอยู่เต็มเลย
เฮ้ย landing แล้ว
เฮ้ยมานั่งกันเบสไปนั่งกันพี่ไอ้มานี่ นั่งฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน <laughs> แย่งเบส
ตั้งด้านหลังดีกว่า ก็บินออกแล้ว
go
สวยมากเลย
แล้วไปหยิบกระเป๋ามาอีกมีให้วางดีๆไม่วาง ขโมยกระเป๋ามาหลายใบเหลือเกิน แล้วเบสเต้นบนเครื่องบินเนี่ยนะ เอ้ยเต้นด้วยดีเต้นด้วย
เป่าใครมึงเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยแล้วไปหยิบของเขามาทำไมกันล่ะน่ะ
ก็มีเยอะแยะนั่นแหละ
<laughs> ไปหยิบของคนอื่น ลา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 โอ้ยอย่าชนฉัน เอ้ยหยุด
ว้าว้า พี่ไอ
วิดพื้นซิขอออกกำลังกายก่อนนะอย่าชนฉันฉันออกกำลังกายอยู่ ต่อต้านปะล่ะต่อต้านอยู่ปะล่ะต่อต้านอยู่ปะล่ะ นี่คำนับ <laughs>
นอนมากระปะ
เดินเดินอยู่กับที่ วิ่ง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 
ไปโถส้วมดีกว่า
ฮะเบสไปไหนนะ
นอนในโถส้วม
ไหน
อ๋อเขาบอกจะถึงอีก2 นาทีเหรอ
อีก2 นาทีจะถึง ไหนวะ
อีฟกับพี่อายมาดูดิ
ไหนวะไม่เห็นมีเบสเลยเบสอยู่ไหน
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำติดโถส้วมอยู่
พี่ไอ้ก็ขี้อยู่เมื่อกี้ ห้องน้ำข้างบนเหรอ
ข้างล่างนั่นแหละผมติดหัวส้วม
เอ้าเมื่อกี้ก็ห้องน้ำข้างล่างทำไมไม่มีเบสอะ ไปดูดิ เบสติดอยู่ปะเนี่ย ห้องนี้ปะ ไหนดูดิ ไปดูห้องบนเบสดิเบสออกมาเบสอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบ้านอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นห้องน้ำเป็นประตูเหล็กๆอ่ะ
อ๋อนี่ไง ไม่เห็นมีเลย เบสออกมาเบสออกมาจากห้องน้ำเร็วฉันไม่เห็นเธอจริงๆอันเนี้ยฉันไม่ได้แกล้งฉันไม่เห็น
นี่
มาถึง
นี่ไงนี่
อ๋อมาถึง อีก1 นาทีถึง ฉันง่วงอะขอนอนพักหน่อยละกัน
นี่มันอยู่ในห้องน้ำนี่
ไหน เอ้ย โอ้โห
ปิดประตูปิดประตู
ปิดดิเบสปิด
เออนี่แหละบ้านเรา
โอ้โห
ไม่ใช่ปะ
ไหนดูที่กี่นาทีถึงอ่ะ
บ้านมันแคบเด้อ
30 วิ30 วิ
รอรอรอขอนั่งกับเบสบ้าง
ตอนนี้
ไหนอยากเปิดหน้าต่างไปดูอ่ะอยากเปิดอ่ะเปิดดิ <laughs> มันเปิดไม่ได้มันบอกว่าไม่สามารถออกทางฉุกเฉินได้ เธอจะอุ้มฉันเหรอฮะ
มันทำเป็นไฟเลย
ฉันจะอุ้มเธอ เออนี่เอ้ยนี่มันเบสนี่หว่า
จะถึงในอีก3 วิ
อ้าวถึงแล้วถึงแล้วไปอ้าวอะไรอ่ะออกเดินทาง มันออกเดินทางอีกแล้ว
จะออกเพื่ออะไรนะ
12 นาทีแล้วนะตอนเนี้ย
เอ้า ทำไมพอออกจากประตูแล้วมันกลับมาสนามบินที่เดิมอ่ะ
ต้องไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่หรอ
นี่ไงเนี่ยออกเดินทางใน
ไม่มันจะพาเราไปไหนเหอะหรือว่ามันให้เราอยู่แค่ในขบวนเครื่องบินเฉย
3 น่าจะมั้งมันได้12 นาทีแล้วนะอัดคลิปอะปิดคลิปเลยมา
ก็ได้
อ่ะโอเค
ไหน
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว เพื่อนๆ บ๊ายบายหน่อย
บายบาย
บ๊ายบาย